มาเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันแล้วนะคะ ตอนนี้รัฐมีอยู่ เจ็ดพันแปดเก้าสิบ ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาคิด เจ็ดพันแปดเก้าสิบ มา ไปแล้วนะ วันนี้เราจะไปสุ่ม skin Raz กันนะคะ ตอนแรกมันให้ทำอะไรเนี่ย การันตี สุ่มส่วนลด ไปเรามาสุ่มฟรีก่อนแล้วกัน เปิดมาชิวๆ เกมแรกแบบ เออ เกมแรกเลย แมตช์แรกแบบชิวๆนะฮะ กติกาก็น่าจะแบบว่ามีคู่แข่งห้าคนแล้วเราก็ต้องชนะ ห้าคนนะฮะ มันจะการันตีนี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะการันตีได้แรดนะคะ แต่ว่าจริงๆถ้าคนดวงดีอ่ะบางทีมันก็ในระหว่างแมตช์นะมันก็อาจจะสุ่มได้ skin อยู่แล้วไปเห็นมาแล้วนะ ใครมาแล้วรัวไรเป็นกำลังใจให้คนดวงดีคนนี้หน่อยนะคะ อ่า ไปเลยครับ แมตช์แรก สิบห้าทีไปเลย สี่ร้อยห้าปองเดี๋ยวดัดมี เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ โอเค ไป ชินชินจืดนจืดนฮิตนี่คือชนะแล้วเหรอ เฮ้ย เราชนะคนแรกแล้วเหรอ ทำไมชิวอ่ะ ครั้ง สิบครั้ง สองร้อยเก้าสิบปองมา ไปเลย ตึ๊ด พี่ทำตาเลยครั้งมาสองปอง ใช่เหรอ nice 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 สื่อ nice สื่อแปลว่าอะไร แปลว่าบ่ได้แน่ๆเลย นั่นไง ไนคือไม่ชนะเหรอ อืม อันนี้ก็สามารถเอาของรางวัลมาแลกสุ่มได้อีกนะ นะฮะ จริงเหรอ นะ ติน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 นี่ฮิตนี่คือชนะ ชนะแล้วนะคะ เราชนะบักแวนกับบักอะไรวะ <laughs> เราชนะบักแวนกับพี่มูราดเป็นที่เรียบร้อย เหลืออีกสามคนตึงๆ ตอนนี้ยังยังไหวอยู่ ยังชิว ยังหมดไปประมาณแปดร้อยนะมั้ง มิสึเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราต้องเลือกอัตโนมัติแล้วเราก็ได้ อ๋อ นี่หรอ แลกเพื่อแข่ง นี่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  แลกเพื่อแข่งฟรีอีกสิบครั้งไปกันเลย อันนี้เป็นรางวัลที่เราได้เมื่อกี้นะคะ เอาไปแลกเพื่อจะได้แข่ง เพื่อจะได้สุ่มสิบครั้ง แต่มิสนะฮะ มันเป็นอันหลอกลวงแปดครั้งนะ อย่า อย่า อะไรเนี่ย ของฟรีเท่ากับมิส <laughs> มันต้องให้เสียคูปองใช่ไหม ไป ลุยต่อฮะ อะไร คุณจะมิสอะไรเยอะแยะคน เหลือเราต้องแข่งอีกสามคน มันจะมิสกี่รอบแล้วเนี่ย มิสห้ารอบแล้วเหรอ อี มิดมาอีกรอบหนึ่งสิ เฮ้ย เฮ้ยชนะแล้วสามคนเหลืออีกสองคน มาลุยต่อ เหลืออีกสองคนเอง Nice ได้อลิสอลิสน่าจะมีแล้วนะ อลิสน่าจะมีแล้ว ก็คงเลือกให้หมดแล้วกัน มาใช้บัตรสุ่ม อืม และไม่เคยได้กับอันที่มันเป็นรางวัลอันเนี้ย <laughs> มันคือหลอกลวงแล้วใช่ไหม ถามจริง มา โอ้มิสแล้ว เอสุ่มต่อนั่นไง <laughs> โคตรแกงอ่ะเสียงดนตรีเนี่ย ยินดีด้วย ชนะไหมอ่ะ โอ้ไม่ชนะ ได้รางวัลล้างเกลือ โอ้ทำจริง ผมเองฮะไม่รีรอ และไม่รอรี อืมไม่เศร้าไป เฮ้ย <laughs> มันมันมีกลิ่นมันมีกลิ่นแล้วนะ หรือว่าเราต้องห้ามกดเร็วเราต้องแบบลีลาต้องแบบลำ ลีลาลีลำ อืมไป ขออีกสักคนหนึ่งเหลือใครเหลือแม็กเหรอ วิ ชนะใครซีเรียลเลยคนเดียวคนสุดท้ายแล้ว <laughs> เหลือพี่แม็กคนสุดท้ายนะทุกคน ตอนนี้แต่ก็ถือว่าเจ็บช้ำอยู่นะ เฮ้ยพี่อาทิตย์จริงเปล่าล้างเกลือเนี่ยมันทำให้เกลือมาหลายรอบแล้วนะ เฮ้ย มิสอยู่แล้วแหละ ใครๆก็รู้ เอามาเพื่ออะไรเพื่อให้แบบว่าเคลียร์ของในกระเป๋าไวขึ้น อันเนี้ย แบบไม่รกกระเป๋าใช่ไหม หลายปีแล้วแต่มองเดี๋ยวมาลองดูดัดเล่นฮะทีนี้สวยจริง คืออันเนี้ยคือมันไม่ได้เลย ไอ้ที่แบบบัตรอะไรพวกเนี้ย ให้สุ่มฟรีเท่ากับ ไม่ได้ <laughs> ต้องกดคูปองเท่านั้น เดิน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  <laughs> มีอีกแล้ว เหลือเท่าไหร่นะเหลือสองพันห้า อืมอีกตัวเดียวเองขอฮิตได้ไหมฮะ ขอฮิตเท่านั้นขอป้าป้า มิดที่มาจากมิส <laughs> ไม่เอาจะมิดยูอะไรเยอะแยะไปได้ไปได้ไม่เอา <laughs> น่าจะดีมันได้ยาก โอ้ <laughs> รัวๆเลยอุ้ยเหลือตัวเดียวเอง อ่ะกด สักหนึ่งอัน กดหนึ่งอันดู มันไม่ได้หรอกหนึ่งอันแต่กดแบบไปงั้นแหละ กดทีละอัน <laughs> กดไปแล้ว กดทีละอันมันช้ำใจอ่ะ โอ้โห มันเหลืออันท้ายไว้ให้เราทำไมนั่น เห็นไหม เหลือแต่ คุณแม็กตรงกลาง คุณคนเดียวเลย <laughs> อืม โอ้โห <laughs> มือเริ่มเย็นแล้วแฮะตอนนี้ เดี๋ยว มันเหลือไว้ให้เราชอกช้ำใจนะหนึ่งตัวเนี่ย จึง ได้แล้วฮะ ได้แล้ว ใช่ไหม เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว เราทั้งหมดที่รัดโดนไปเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปคูณแป๊บนึง อ่า ได้แล้วฮะ ได้แบบ ได้แบบใจวูบวาบยังไงก็ไม่รู้ โดนไปทั้งหมด ห้าพันแปดสี่สี่ปอง ก็ ก็ถือว่าเกลือไหม ถือว่าเกลือไหม ไม่เกลือหรือเปล่า นี่ดูความสวยซะก่อน พี่เปิดสิ่งเล่นก่อนนะน้องซัน <laughs> ไม่เค็มแต่ตายสะดุ้ง ไม่เค็มแต่ก็รู้สึกวูบวาบอยู่นะคะ ยกบุญบันดาวด้วยค่ะ ยกหมุนให้ก่อน อืม โชว์ท่าวาร์ปแบบตึงๆกันนะ ยังไม่ได้เอาท่าเต้นใส่เลย ที่ว่า อ้าว อยู่ปะเนี่ย
ป้อมเลน Dark Am is a man.
ละ
I want the world in my hands.
อ้าว
But I
<laughs> มากดสติกเกอร์แต่เราจะพี่เท่หรือไม่ <laughs> เท่แล้ว อ่าเอ้ย
Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about, what I think about. One love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us. Find out nothing that I wouldn't wanna tell you about. No, 'cause it's too cold
ซาต้าก่อน เฮ้ย <laughs> ขอบคุณซาต้า ค่า
Both your hands in the holes of my
นาคอสแบบ เอาเดียวทำไม
Ally has been defeated.
อ้าวอ้าวตุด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 อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยอุ้ยช่วย ช่วยด้วยอย่าอย่าไปไหนดี